เช้ามืดวันนี้นะคะ เมนูอาหารกลางวันของเด็กๆ เป็นคำ request จากมินนะ นั่นก็คือข้าวผัดบะหมี่กึ่งนะคะ ซึ่งเป็นบะหมี่กึ่งเกาหลีนะ คุณเต่าเคยทำให้เด็กๆทานนานละเนาะ แล้วมินนะก็คงคิดถึงจริงๆ เมื่อประมาณสองสัปดาห์ก่อนนางก็ request แต่คุณเต่าไม่ได้ทำ วันนี้ก็เลยจะมาทำให้นางนะคะ แต่บะหมี่เกาหลีที่ใช้ในวันนี้ก็คือจะเป็นรสที่ต่างจากที่เคยทำที่เคยใช้ อันนี้เป็นรสใหม่นะคะ แต่มีฮาลาลเหมือนกันนะคะ ก็เป็นบะหมี่เกาเกาหลีแบบซุปเป็นน้ำเนาะ แล้วก็มีรสเผ็ด แต่ว่าเราจะทำแบบแห้งเพื่อที่จะเอามาผัดกับข้าวนะคะ เด็กๆชอบมาก คุณต่อก็ชอบมากเหมือนกัน คือไม่ได้ทำนานแล้วจริงๆจนลืมเมนูวันนี้ก็จะไม่ได้สุขภาพนะคะ
ดังนั้น เมนูวันนี้
เน้นเอาความอยากของลูกเป็นหลักค่ะ เราก็จะไม่ลวกให้เส้นสุกมากนะคะ แบบให้มันแบบพอดีพอดีอ่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปผัดอีกทีหนึ่งนะคะ ยังไงเช้านี้ถ้าคุณเต่าพูดตะกุกตะกักก็คือมันเช้ามืดอยู่อ่ะ เอ่อ ได้โปรดเข้าใจนะคะ สมองสมองก็จะยังเบลอๆอยู่นะคะ เอาล่ะได้ประมาณนี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะนุ่มเกินไปแล้วไปผัดแล้วมันจะไม่อร่อยนะคะ อ่า ได้เส้นมาเนี่ยก็เอามาตัดให้มันเป็นเส้นเล็กๆหน่อยนึงนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะควรแบบขยี้บี้บดก่อนต้มคุณต่อก็ลืมไง มันนึกได้ทีหลังก็ไม่เป็นไร เอามาตัดให้มันเป็นเส้นเล็กๆหน่อยนะคะ แต่ว่าเมนูนี้นะเราก็ทำให้เฉพาะตาต้ากับมินนะ สำหรับมารยามเดี๋ยวเราจะ เอ่อ คิดก่อนว่าจะทำอะไรดี อาจจะทำเป็นแบบผัดบะหมี่กึ่งธรรมดานะคะ เอาล่ะเราก็จะเริ่มผัดไข่ก่อนนะคะ กระทะก็ยังไม่ได้ร้อนหรอก ใส่ไปก่อน คือเอาจริงๆเวลามาทำเมนูให้ลูกไปโรงเรียนมันคิดไม่ค่อยออก ไม่ค่อยออกจริงๆนะ บางครั้งมันก็จบลงกับเมนูที่อาจจะไม่ได้แบบสุขภาพอะไรมากมายนะคะ คือด้วยความที่ลูกเรามันมีหลายคนเนาะ บางทีถามว่าแบบจะเอาอันนี้ไหม ลูกคนนึงก็แบบไม่เอา จะเอาอันนี้ไหมก็ไม่เอา บางทีก็ต้องแบบ เออ เลือกเมนูที่ทุกคนจะกินได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เอาจริงๆอ่ะ ไม่ต้องถามดีกว่า ทำไปเลย สุดท้ายเวลาเขาหิวหิวเขาก็กิน แต่จริงๆไม่ใช่อะไรที่ถามน่ะ มันเป็นเพราะเราคิดไม่ออก ไม่ได้เป็นแม่ดีเด่นเลยขนาดนั้น ฉันก็คิดไม่ออกเหมือนกันจ้า พักก่อนนะคะ พักใส่จาน เอาล่ะเราก็จะใส่น้ำมันลงไป เอ่อ วันนี้ที่จะผัดนะคะ ก็ไม่ได้ใช้เนื้อสัตว์นะคะ ก็จะใช้ไส้กรอกนี่แหละ เปลี่ยนบ้างรู้สึกว่าให้ลูกกินไก่เยอะเกิน เปลี่ยนเป็นไส้กรอกเนื้อบ้างนะคะ ใส่นี่ลงไปเลย เอาละค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เส้นลงไปนะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงไปเลย คือไม่น่าจะต้องเติมซอสอะไร เพราะว่าเครื่องปรุงก็น่าจะเข้มข้นพอแล้วนะคะ ด้วยความที่ว่าเครื่องปรุงมันเป็นแบบสำหรับ เอ่อ น้ำเนาะ เป็นบะหมี่น้ำ แต่ว่าเราจะเอามาผัด รสชาติก็น่าจะเข้มข้นพอดี เอาล่ะ เรามี เอ่อ ผักคอสอะ จะใส่ลงไปด้วยนะคะ ก็ไม่รู้จะเข้ากันหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบผัดก๋วยเตี๋ยวผัดเส้นอย่างเดียวก็เข้ากันอยู่ แต่นี้ใส่ข้าวลงไปด้วย เอาเถอะไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ให้มีผักนะคะ โอ้ยข้าวหกอีก อ่ะ ประมาณนี้ น่าจะได้ เดี๋ยวเยอะไปไม่อร่อยนะ ปริมาณทุกอย่างมันต้องพอดี ไม่งั้นเดี๋ยวมันจืดชืดนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองไปลองทำนะ ยังไงมันก็อร่อยอ่ะ ใช้บะหมี่กึ่ง เอ่อ รสไหนก็ได้ ใช้ของไทยยังได้เลย คุณต่อเคยลองทำมาแล้ว บะหมี่กึ่ง เอ่อ ต้มยำต่างๆนะคะ เอาละค่ะ ได้ประมาณนี้อย่าลืมใส่ไข่ลงไป คือมันจะอร่อยกว่าข้าวผัดปกติในความรู้สึกคุณเต่า มันจะแบบทำให้เนื้อมันละมุนมากขึ้นด้วยความนุ่มของเส้นนะคะ เส้น เอ่อ บะหมี่เนาะ เรากินไปกับข้าวมันก็แบบอร่อยอ่ะ มันนุ่มๆ ค่ะ เราก็จะโรยหน้าด้วยผักชี ถ้าเป็นต้นหอมมันจะออกมาดูดีกว่า เอาล่ะ เท่านี้เสร็จแล้ว ตะกี้เราลองชิมคือแบบเส้นนุ่มแบบเผ็ดอร่อยมาก มันเผ็ดผงนัวนั่น เอ้ย มันอร่อยผงมีความชูรสค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียว
นัวนั่นแหละ
เดี๋ยวเราตักให้ดูใกล้ๆว่ามันน่าทานแค่ไหนนะคะ ดูความเป็นเส้นและความเป็นข้าวนะคะ อร่อยนะจ๊ะ ลองไปทำกันดูสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำไม่เคยทานนะคะ คุณเต่าก็ได้วิธีการทำมาจาก เอ่อ คลิปหนึ่งอ่ะ น่าจะเป็นคนเกาหลีเนี่ยแหละที่เขาทำ เขาก็ทำขายกันเนาะ เราเห็นแล้วแบบเออ น่ากินมากเลย ลองทำบ้างก็โอ้โห อร่อยติดใจ หน้าตาอาหารกลางวันของลูกๆในวันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวผัดบะหมี่กึ่งเกาหลีเนาะ ส่วนของมัรยัมก็เป็นผัดบะหมี่กึ่งธรรมดาค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ง่วงก็ง่วงนะคะ แต่ว่าก็จะไปส่งเด็กๆค่ะ กลับมาแล้วเราก็จะนอนต่อ อัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะ อากาศเย็นสบายดีมาก คือไม่อยากให้หน้าหนาวจากไปเลย เราคงจะเหลือเวลาอีกหลายเดือนอยู่กว่าที่จะหน้าร้อนจะเข้ามานะคะ เราต้องตักตวง ตักตวง ตักตวง หลายๆคนคงจะไม่เข้าใจความสุขนี้นะคะ เพราะว่าประเทศนี้เวลาร้อนมันร้อน ร้อนจริงๆ แต่เวลาหนาวก็คือ เออ หนาวเย็นสบาย แล้วก็หนาวจริง ไม่ใช่หนาวเล่นๆนะคะ มาชาอัลลอฮ์
หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำความสะอาดห้องนั่งเล่นนิดหน่อย ต้องบอกว่านิดหน่อยจริงๆ เพราะว่าก็แค่กวาดเศษต่างๆอะค่ะ บางทีก็สงสัยนะคะว่าต่อให้กวาดทุกวันเนี่ย มันก็ยังมีเศษฝุ่นเศษอาหารเศษต่างๆนะคะ ที่อยู่ตามพื้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอ่อ ภายใต้โซฟา ข้างใต้โซฟาเนี่ยจะมีเศษเยอะมาก แล้วบางทีก็จะมีแก้ว มีถ้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันตกอยู่ตามพื้นอยู่ข้างใน มันทำให้เราหงุดหงิดจิตเป็นที่สุดเลยค่ะ ปากก็บอกลูกทุกวันนะ แต่ว่าสภาพมันก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมสักเท่าไหร่ค่ะ หลายๆครั้งเนี่ยตั้งใจมากว่าโอเควันนี้ฉันจะเป็นแม่ที่ดีไม่บ่นไม่ดุไม่ตะคอกไม่ตวาดใส่ลูก แต่ทุกครั้งที่เปิดห้องลูกเข้าไป หรือว่าออกมาที่ห้องนั่งเล่นก็จะเห็นสภาพที่แบบ มันทำให้อารมณ์เราอะแปรปรวนขึ้นเลยค่ะ ขึ้นเลย อ่า จากสิ่งที่ตั้งใจไว้เนี่ยก็ อ่า ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะคะ สรุปก็กลายเป็นนางมารร้ายอีกแล้วค่ะ เอาจริงๆพอมาคิดตอนเด็กๆคุณต่อก็ทำกับคนที่บ้านไว้เยอะนะคะ ก็คือ เอ่อ สร้างความรกความสกปรก สร้างความปวดหัว พอเรามาเป็นแม่คนเนี่ยก็สมควรแล้วล่ะค่ะที่ต้องเจออะไรแบบนี้ ในวันนี้มินนะกับมารยามเนี่ยจะกลับมาพร้อมกันในช่วงเวลาบ่ายสาม แต่คุณต่อรอนานมากเลยก็ไม่ขึ้นมาสักทีเราก็เป็นห่วง สรุปพอลงไปก็เห็นเด็กสองคนกำลังเดินกลับมาที่ห้องค่ะ
You again? Oh no, that's not good, baby.
She wanted to do job job.
Huh?
She wanted to do job job.
What is top top? Oh, she want to do top top เหรอลูกอายะเหรอ do top top นะ
ดับดับดิบดิบดับดับมาลูกปะ I was worried because it take too too long. No no baby, I don't have money. Yalla, come come come. No.
ยอมรับว่ามื้อกลางวันนี้ไม่ได้เตรียมอาหารอะไรให้ลูกเลยค่ะ คือตันจริงๆเลยนะคะ ก็เลยถามมินาว่าเฮ้ยอยากกินอะไร นางก็บอกว่ากินนักเก็ตแล้วก็โอเค ไม่เป็นไรกินนักเก็ตไปก่อนแล้วเดี๋ยวมื้อเย็นค่อยกินแบบร่วมกันนะคะ เป็นเมนูเดียว จนถึงตอนนี้ยังคิดไม่ออกเลยค่ะว่ามื้อเย็นจะทำอะไร แต่ว่าเอาเอ่อมื้อกลางวันของลูกสาวให้รอดไปก่อนนะคะวันนี้ก็อาหารเช้าอาหารกลางวันก็ไม่สุขภาพมากนะ
สรุป
ก็คละเคล้ากันไปค่ะบ้านนี้นะคะ เอาแบบที่สะดวก คือจริงๆเนี่ยโดยปกติเนี่ยคุณเต๋าจะทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำไร้น้ำมันเนาะในระยะหลังๆ แต่วันนี้มินะบอกว่าไม่เอาได้ไหมอะอยากอยากจะกินแบบทอดๆเพราะว่ารสชาติมันต่างกัน ทอดกับน้ำมันแบบนี้มันอร่อยกว่า ก็เลยโอเคจัดให้ค่ะจัดให้นะคะ แต่บอกนางว่านางต้องกินกับแตงกวานะ คือนางจะไม่ชอบกินแบบกับข้าวอะไรเงี้ยเท่าไหร่เนาะนางชอบกินเล่นเอ๊ะแต่โดยปกติคนไทยเขาก็กินเล่นกันเนาะแต่คนอียิปต์อะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาจะกินกับขนมปังทำเป็นแซนด์วิชอะไรของเขาอะนะคะไว้เอาล่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะนักเก็ตเดี๋ยวเราก็จะให้น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มไก่แล้วก็ใส่แตงกวาลงไปด้วย
ในวันนี้นะคะ มาริยามก็จะมาทำเอ่อสมูทตี้ banana สตรอเบอรี่ก็ คือ
What what what?
yeah one put two two baby อะไรนะสมูทตี้กล้วยกับสตรอเบอรี่นะคะ เป็นของโปรดของนาง
No, Anna!
Yeah, this is banana, I know.
No, away, no.
Okay, I will give you strawberry too. Put it. คือบ่อยครั้งนางก็จะมาช่วยแบบนี้แหละ นางชอบ นางทำได้นะจ๊ะ
You.
Yeah, who is so good?
No, no, you no.
Nana no, Nana will not do it.
Baby.
Only Mariam do it.
No.
อืม Hami wait ยานี้อันนี้ลูกอะ
Honey. Oh.
Put it.
Nothing eat.
No.
No, no, no.
We make for Tata too, okay? Ate?
No, baby.
Oh, Tata want to eat too.
No, no, no,
Okay, Tata study, I know. But Tata will come back soon.
Oh no!
It's good.
Oh. Uh-oh.
Oh, yeah. Yes, put it. Yeah, break it in half. Oh, no. Oh, dear. Yes. And wait for Mama.
Me.
I will get the strawberry.
Me.
Strawberry first. خلاص, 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 خلاص.
No, no, me.
It's okay. We keep it.
No, no.
We keep it. We keep it. We use only half your baby.
Me.
Not now. Not now. Wait. Let's keep first.
No, me.
Yeah, put it. Put it. It's okay. Put, put, put the, put the, put. More, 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 more.
Mo, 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 mo.
More. Oh.
Mo.
Yeah. When I say stop, you stop. Okay? More. Too little. Nee, until here. Until here. Yes. Put it. Put it. Put the, put the, put the, put.
Who is so good? Who is so smart? Yeah, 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 yeah. Wow! And we have to put sugar. Not now. We need to put sugar. Wait, wait.
One.
More, more. Two.
Bebe.
It's okay. It's okay. Ah, yeah, three. Put more, put more, baby. Put more.
Happy, happy, happy.
Three. Yeah, three. Yeah. And another one, and another one. Another one. Yeah, that's it. Now, put the cover, put the lid, put the lid. Ah, put it. Yeah, good. Yeah, so now wait for me. ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สมูทตี้ของนาง อ่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็ปาดเอานะคะ แล้วก็เข้าปากค่ะ อืม อร่อยเลยนะคะ น้ำสมูทตี้สตรอเบอรี่ and banana ตอนนี้ก็มาทำเมนูยามเย็นนะคะ เมนูที่ทำวันนี้ก็ง่ายๆเลย จะทำเป็นซุปเนื้อแบบอียิปต์กินกับข้าวหมี่ชาริยะอีกแล้วนะ เอ่อ ก็ใส่เนื้อลงไป วันนี้จะใช้เนื้อค่อนข้างเยอะนะคะ เผื่อว่าจะให้เด็กๆไปโรงเรียนในวันพรุ่งนี้ด้วย แม่จะได้ไม่ต้อง อืม ทำอะไรมากมายให้ยุ่งยากนะคะ ในช่วงเช้า ก็จะทำเป็นซุปเนื้อ แล้วก็จะทำเป็น เอ่อ อะไรอะ เอ่อ แกงผักรวม แต่ว่าแบบไม่ใส่เนื้อสัตว์นะคะ เอาล่ะ มาดูที่ซุปเนื้อก่อนเนาะ เราก็ใส่เนื้อไป แล้วก็ใส่หอมแขกลงไป แล้วก็มะเขือ ใบกะวาน ลูกกะวาน กานพลู อบเชย แค่นี้ค่ะ แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงเนื้อก็น่าจะสุกแล้วค่ะ การต้มก็เช่นเคยใช้ไฟแรง
เวลาคุณเต่าต้มซุปนะคะ คุณเต่าก็จะไม่ค่อยปิดฝา เนื่องจากว่าเราใช้ไฟแรงอ่ะ แล้วมันก็จะทะลักว่างั้นเถอะ น้ำทะลักนะคะ การต้มแบบใช้ไฟแรงก็เป็นสไตล์อียิปต์นะจ๊ะ ตั้งใจจะหุงข้าวชาริยะหรือว่าข้าวกับหมี่เนาะ แต่พอดูในตู้ก็คือหมี่หมดนะคะ วันนี้เราก็เลยจะใช้เม็ดลิซานแทน เม็ดลิซานก็จะเป็นเหมือนมักกะโรนีแต่เป็นลักษณะของรูปเม็ดข้าวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนี่นะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน บางบ้านเขาก็ใช้ลิซานในการทำแทนหมี่ ก็ต้องเอาไปผัดกับน้ำมันก่อนนะคะ ผัดเพราะอะไรบอกอีกที ผัดเพราะว่าเวลาที่หุงกับข้าวเนี่ยเส้นมันจะไม่เละนะคะ มันก็จะออกมาเป็นเม็ดๆ เพราะถ้าเราไม่เอามาผัดก่อนนะเส้นมันก็ไอไอตัวเม็ดเนี่ยมันก็จะเละไปกับข้าวแล้วมันก็จะไม่แซ่บนะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งสีมันออกแบบเหลืองทองหรือน้ำตาลหน่อยอะไรเงี้ยแล้วแต่บางคนเขาก็ชอบน้ำตาลเข้มนะ ผัดไป ใช้ไฟแรงเลยก็ได้แต่ต้องผัดเรื่อยๆนะ เดี๋ยวมันจะแบบ เอ่อ สุกด้านเดียวอะไรเงี้ย ไหม้ด้านเดียว เอาละค่ะ ได้สีประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ข้าวที่ล้างน้ำแล้วลงไป เป็นข้าวอียิปต์นะคะ แต่จริงๆจะใช้ข้าวบาสมาติก็ได้ ข้าวไทยก็ลองดูเนาะ อ่ะ ใส่ไปหมดเลย ทำปริมาณเยอะเผื่อถึงพรุ่งนี้นะคะ บางทีแม่ก็เหนื่อย เหนื่อยคิดเมนู เหนื่อยทำอาหาร เอาล่ะ เราก็จะใส่เกลือเข้าไปด้วยนะคะ จากนั้นก็ทำการคนให้เข้ากันก่อนที่จะใส่น้ำ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นกระจุกนะคะ ลิซานจะอยู่เป็นกระจุกนะคะ ต้องทำให้มันคละเคล้ากัน อย่างสวยงาม การหุงข้าวแบบคนต่างชาติเขามักจะใส่เกลือนะคะ จริงๆไม่ใช่แค่คนอาหรับนะ คุณต่อมีโอกาสได้เห็นแบบคนฝรั่งทำ ไม่แน่ใจชนชาติไหนอะ อเมริกาเนี่ยแหละ เขาก็ใส่เกลือเหมือนกัน อันนี้ก็คงแล้วแต่เนาะ แต่บ้านเราไม่ใส่นะจ๊ะ เอาล่ะ เราก็จะใส่น้ำลงไป ในการหุงข้าวนะคะ ล้างมือไปด้วยเลย ในการหุงข้าวก็คือ ถ้าจะให้ออกมาดีตามสไตล์ เอ่อ ยังไงอะ หลักการอาหรับ หลักการอียิปต์ ต้องใส่น้ำไม่เยอะ คือข้าวจะต้องเรียง เรียงเม็ดดี แต่ก่อนคุณต่อหุงเนี่ยข้าวก็จะนุ่มเลยทีเดียว ตอนนี้ก็ได้เข้าใจแล้วว่า เออ ควรจะหุงให้มันเป็นเม็ดๆแบบแข็งหน่อย ถึงจะเรียกว่าหุงข้าวเป็นนะคะ เอาประมาณนี้แหละ ก็ไม่ ไม่ได้ปิดฝานะคะ ก็หุงไปอย่างนี้เลย ใช้ไฟแรง แล้วพอน้ำหายไประเหยออกจนหมด เราก็จะเบาไฟลง เอาละค่ะ ขณะที่เราต้มซุปแล้วก็หุงข้าวเนาะ คิดว่าตอนนี้ก็สามารถปิดฝาได้แล้วไม่น่าจะทะลักนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของ เอ่อ อะไรนะ แกงผักรวมนะคะ แบบไม่ใส่เนื้อสัตว์เนาะ ตั้งไฟ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้ววันนี้จะไม่ใช้มะเขือปั่นด้วยจะใช้ เอ่อ tomato paste นะคะ อินชาอัลลอฮ์ออกมาอร่อยค่ะ แม้ว่าจะไม่ใส่เนื้อสัตว์นะคะ จากนั้นเราก็ใส่หอมแขกหนึ่งหัว คือจริงๆอ่ะเมนูนี้นะ ที่คุณเต่าทำอ่ะ ซุปเนื้อใช่ป่ะ แล้วก็ข้าวรุชาริยะเนี่ยก็เพียงพอแล้ว แต่พอดีคุณเต่ารู้สึกว่า เออมันไม่มีผักเลยอ่ะ ก็เลยอยากจะทำ เอ่อ เป็นแกงผักรวมนะคะ แล้วร้านอาหารบางทีเขาก็ทำแบบนี้เหมือนกัน มีแกงผักรวมถ้วยน้อยๆอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วยแก้เลี่ยนได้นะ เพราะคนอียิปต์เขาก็จะไม่กินเผ็ดไง จริงๆทีแรกคุณต่อก็กล่าวว่าเดี๋ยวจะเอาน้ำซุปเนื้อมาใส่ให้มันเกิดรสชาติ แต่ก็คิดได้ว่าบางทีอาจจะมีเพื่อนๆที่แบบไม่ทานเนื้อสัตว์อะไรเงี้ย อาจจะอยากได้เมนูใหม่ที่แบบเออไม่ต้องใส่เนื้อสัตว์ ไม่ต้องใส่เอ่อน้ำซุปเนื้ออะไรเงี้ยนะคะ เราก็เลยจะทำแบบไม่ใส่เนื้ออะไรทั้งสิ้นให้ดู อ่ะอ่ะส่วนข้าวก็ได้แล้วนะคะ น้ำเอ่อระเหยออกไปจนหมดเราก็ปิดฝาเราก็เบาไฟลง ให้อ่อนสุดเลยทิ้งไว้ประมาณอีกสิบห้านาทีก็เสร็จค่ะ เอาละเอาละค่ะผัดได้ประมาณนี้หรือจะสุกกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่นี้เราไม่รอแล้ว เราก็จะใส่ tomato paste ลงไป หรือถ้าเพื่อนๆมีมะเขือก็เอามะเขือเอ่อสักสามลูกปั่นกับน้ำนะคะ จากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าลงไป ให้มีลักษณะคล้ายๆน้ำมะเขือปั่นเนาะ แต่ tomato paste มันจะเข้มข้นกว่า นะคะ มันก็จะมีรสชาติที่ค่อนข้างแบบ เออกลมกล่อมดีกว่าในความรู้สึกของคุณเต่านะ เราก็จะเอ่อเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งน้ำเดือดเป็นสีสวยดีจนหอมสุกเลยนะคะ อ่าจริงๆแล้วเนี่ยจะใช้ใบกะวานลูกกะวานจะใส่ไปก็ได้ แต่วันนี้คุณเต่าจะไม่ใส่นะคะ อ่าเรามาดูข้าวที่หุงกับลิซานกันนะคะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะ คล้ายๆกับข้าวชาริยะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าชาริยะจะเป็นเส้น อันนี้จะเป็นเม็ดนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาดูในส่วนของ เอ่อน้ำมะเขือเนาะสำหรับทำแกงผักรวมนะคะ คุณเต่าก็จะใส่ไปเลยนะคะ น้ำซุปก็ใช้ได้แล้วแหละ ก็จะมีแครอทถั่วลันเตา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มันฝรั่งนะคะ แล้วก็มีแครอทเพิ่มอีกน้อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะใส่ถั่วลันเตาเพิ่มเข้าไปอีก คือจะบอกว่า ถ้าเราจะไม่ใส่เนื้อสัตว์แล้วอยากให้มันอร่อยอะ ใส่ถั่วลันเตากับแครอทลงไป นะคะ ค่อนข้างเยอะหน่อย จะทำให้แกงผักของเราเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ คุณเต่าเคยทำเมนูนี้ให้ลูกไปโรงเรียนนะ แบบไม่ใส่เนื้อสัตว์อะไรเลย ตาต้าชอบมากนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ก็พอ เดี๋ยวมันเยอะไปนะคะ เอาล่ะ เราก็จะต้มไปเรื่อยๆ จนกว่าผักจะสุกนะ แล้วก็เพียงเท่านี้แหละ แกงผักรวมของเราก็จะเสร็จเรียบร้อยค่ะ อ๋อ ยังต้องใส่เกลือด้วยนะตอนท้าย ตอนนี้เราก็มาดูซุปเนื้อของเราเนาะ ก็จะมาเช็คเนื้อนิดนึงว่า เอ่อ สุกได้ที่หรือยัง โดยใช้ส้อมจิ้มนะคะ มันควรจะนุ่มนิ่มอย่างพอดี ก็ยังไม่เท่าไหร่ มันควรจะนุ่มมากกว่านี้นะคะ เอาล่ะ เราจะเติม tomato paste เพิ่มเข้าไปอีกหน่อยนึงนะคะ ให้มันมีสีสันอีกนิดนึง แล้วก็ขอเติมน้ำเข้าไปอีก เราก็จะต้มต่อสักประมาณแบบ สามสิบ นาทีแหละ คือเนื้อนุ่มๆเนี่ยจะยิ่งอร่อยนะคะ ต้มต่อรสจ้า เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะสตูผักรวมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วยังไม่ได้ใส่เกลือเลย ก่อนหน้านี้คุณเต่าชิมคืออร่อยมาก อร่อยจริงๆแบบไม่ต้องใส่เนื้อสัตว์ อย่างที่บอกว่าความอร่อยมันมาจากความหวาน นั่นเอ่อนั่นก็คือจากตัวแครอทแล้วก็ถั่วลันเตา อีกทั้งก็มีเอ่อหอมแขกด้วยนะคะ ที่เราผัดไปตอนแรกอะไรนี้ก็ใส่เกลือลงไปนะคะ เราก็จะทำการคน ก่อนหน้านี้คือไม่ได้ใส่เกลือยังอร่อยอะตัวเอง ก็พอใส่เกลือเข้าไปก็รสชาติก็จะกลมกล่อมนะคะ วันนี้คุณเต่าทำหม้อค่อนข้างเล็กก็คือเกลือเอ่อปริมาณเท่านั้นก็น่าจะเพียงพอแล้ว เดี๋ยวเราจะมาชิม อร่อยเลย มาชาอัลลอฮ์ตะบารักัลลอฮ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงเท่านี้เอาล่ะ ปิดเตา ปิดไฟ ปิดไฟ นี่นะกินแบบไม่ต้องใส่เนื้อสัตว์ก็ได้ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ คนที่ทานมังสวิรัตินะคะ แนะนำเลย อร่อยจริงๆ แนะนำให้ใช้ tomato paste เพราะว่ารสชาติมันจะเข้มข้นแล้วก็อร่อยกว่ามะเขือเทศนะคะ เอาล่ะ ต่อไปมาดู อันนี้ของเรา เราก็จะใส่เกลือลงไปเช่นกัน เนื้อก็น่าจะได้แล้วไม่ต้องตรวจสอบแล้วนะคะ เพราะก่อนหน้านี้ที่เราตรวจสอบไปเนี่ย มันก็นุ่มอยู่แล้ว อันนี้เราก็ต้มต่อไปประมาณ สี่สิบ นาทีได้ ก็น่าจะอร่อยเลยทีเดียว แล้วเราก็จะใส่พริกไทยดำลงไปด้วยนะ แต่เวลาตักเสิร์ฟ เอ่อ เราก็จะใส่พริกไทยดำอีกทีนั่นแหละ ก็แล้วแต่ผู้ทาน ใส่พริกไทยดำแล้วก็บีบน้ำมะนาวนะคะ เอ่อ แล้วโดยส่วนใหญ่คนอียิปต์จะเอาเนื้อ นี้นะ ไปทอดอีกทีหนึ่ง ไปทอดกับกี คือใช้น้ำมัน เอ้ย ใช้กีเล็กน้อย แล้วก็ทอดให้แบบ ไอ้รอบนอกกรอบเกรียมแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องไปทำก็ได้ค่ะ เพราะอย่างคุณเต่าเองก็ไม่ ไม่ค่อยชอบแบบทอดเท่าไหร่ก็กินแบบนี้ไปเลยนะ นี่ก็เป็นการเอาเนื้อมาทอดกับกีนะคะ คุณเต่าก็เอาเนื้อส่วนหนึ่งมาทอด ก็น่าจะมีแต่พ่อละมุดคุณเต่าแล้วก็มารยำที่ทาน เพราะว่ามินนะกับตาต้าเนี่ยทานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อย โรยเกลือ โรยพริกไทยดำ เอาละค่ะ นี่ก็คือหน้าตาอาหารเย็นของเรานะคะ นี่ก็บีบมะนาวลงไปเพื่อความแซ่บนะ คุณเต่าจะกินด้วยนะ แต่อันนี้เป็นจานของพ่อละมุด ที่ไม่พอค่ะ เลยให้ดูแค่เฉพาะจานของพ่อละมุดนะคะ แต่เนื้อนี่เรากินด้วยกันนะคะ เอาล่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ อาหารค่ำคืนนี้นะคะ เหมือนสั่งที่ร้านอาหารอียิปต์เลยจ้ะ มาช้าเหรอ <laughs> ชมตัวเอง